สวัสดีค่ะ จุงกะค่ะ มาพบกับป้องหนีอีกแล้วนะคะ มาแซ่บๆด้วยกันเลยตำปลาร้ากุ้งสดแซ่บๆจ้า กุ้งลอย นี่จ้า โอ้โห น่าทานมากๆเลย มาจ้า มาจ้า ทุกคนโมเดอร์กระปุกเนีย ว้าวตำปลาร้ากุ้งสด แซ่บๆ ทุกคน โอ้โห อื้อหือ
เอาได้ยังกินอีกนี่
เอ้า
โว้ยมาดิกินอีกเลยว่านั่นซื้อมายังบ่มากินเบิ่งกินน้ำเนี่ย
บ้าสั่งอ่ะ
มามาขอกินน้ำเนี่ย
ป้าหน่อยอ่ะ
เบิ่งยำให้กินน้ำเนี่ย อีหยังดอกเว้ยมาลีกินผู้เดียวเว้ยโว้ยเบิ่งยำกินน้ำเนี่ย
อีหยังเนี่ย
เอ้ยเนาะ คุณ คุณนี่
อะไรเนี่ย
ไว้มีนะ
ป้าหน่อยไม่ได้บอกป้าเหนียวจะมากินด้วยเนาะก็เลยไม่ได้รออืม
โอ้ยไว้ไว้ไว้
มาสั่งว่ะ
สวยเลยไหม โอ้ยกุ้งว่ะโอ้ยขอกันได้ตัวนี้ด้วย อืม
ให้ป้าหน่อยก่อนเลย
เอาไว้ อืมกุ้ง
อ่ะป้าหน่อยใช้มือเหรอ
มือเนาะ
อืมอ่ะอ่ะ อ่ะ เอาที่เราถนัด
เอา
เอ้า กำลังบันทึก มาสั่งว่า
อืม ใส่มือเลยเรื่องพี่น้อง อุ้ย
เอ้าป้าหน่อยใช้มือหรือใช้ช้อนเนี่ย
โอ้ยน้องกิน อืม
ป้าหน่อยก็เถอะเข้ามา ตกเฟรม บอกป้าเหน่งว่าไม่กินด้วยแหม ทำเป็นมาเซอร์ไพรส์
อืม น่าพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน ทำเองหมดนี่ซื้อๆเพิ่นมานี่ โอ้ซื้อเพิ่นมา อืม นี่ ไส้กรอกอีสาน อืม แซ่บเพิ่นอยู่กัน อืม ตำบักหุ่ง กินยามใดก็แซ่บ แล้วแต่คนมัก แคบหมู แคบหมูนี่ สิบอกว่า ก็ซื้อเพิ่นมากันพี่น้อง อืม
อืม
ไส้กรอกอีสาน
เมื่อกี้ป้าหน่อยกินไปแล้วใช่ไหมกุ้งอ่ะ
อืม
อารอบนี้เป็นของป้าหนึ่ง เมื่อกี้ป้าหน่อยใช้สิทธิ์ไปแล้ว รอบนี้หมดสิทธิ์
ซื้อมาแค่สักตัวสองตัว
หลายตัวอยู่นะป้าหน่อยนี่ไงนี่หลายตัวอยู่
อืม
อืม อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อืม กุ้งสดพี่น้อง
กุ้งสดสด
อืม
อืม
อืม พันโอ้พันอย่างเอาสิละ อืม อืม
ป้าหน่อยว่าไม่ใช้มือป้าหนึ่งก็ไม่ใช้มือด้วย แหม นะคะว่าป้าหนึ่งก็แดกอีกใช้ช้อน
กุ้งกุ้งสดอยู่ โอ้เป็น
นัว
อืม ไส้กรอกบ่ทันสุกบ่นี่ คือเด้งดึงเด้งดึง
ป้าหน่อย
อืมเอาอ่ะ
อ่ะของป้าหน่อย
อ๋อพวกนี้บ่กินหรอ
อ่ะ รอบนี้โควต้าของป้าหน่อยไง
เอาล่ะ
แมน
อืมระวังดีดเข้าตา อืม อะไร
ป้าหนึ่งช่วย อ่ะอ่ะ อ่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
เอารถเอารถ
อืม
แซ่บอยู่
เดี๋ยวป้าหน่อยมากินด้วยอ่ะ อร่อย แย่งกันอร่อยค่ะทุกคน
อืม อืม กุ้งตัวใหญ่ อืม
พวกนี้ป้าหน่อยนะคะ กินตำ ตำปลาร้าส้มตำแค่
ทุกมื้อพี่น้องกินคู่มื้อ
ทุกวันเลยค่ะ กินทุกวันเลย อืม
เมนูแซ่บพี่น้อง
กินได้ทุกวันไม่เบื่อ
สดมัน ไส้กรอกอีสาน ซื้อมากันพี่น้อง แซ่บเจ้านี้ ไอ้เพิ่นมักไอ้เขาบ่ได้ อืม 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 พอหน่อยสาย ยัดอย่างเดียวพี่น้องกินอย่างเดียว
อืม หมดละ
อืมงอน ขออนุญาตกินน้ำมั้ง จืดสาดจืดสาดอ่ะ อืม ก็ต้องใส่น้ำจิ้มเลยใส่กรอกอีสานนี่จิ้มกับน้ำ ตำบักหุ่ง ซื้อเจ้านี้เพิ่นตำแซ่บนี่ เพิ่นนี่ตำ ย่ำคำเพิ่นก็ตำเนาะเจ้านี้เนาะ เพิ่นตำเบิดขายเบิดมือบ่
ทั้งวันจ้ะ
อืม
สายๆก็เปิดละ คุณยายก็ตำได้นัวมากๆ มีคนเหนียวซดน้ำ อืม ชอบ อืม ป้าหน่อยเขาให้กุ้งมากี่ตัว เดี๋ยวนับเบิ้ง
แล้วตัว
ให้กุ้งมาสี่ตัว โอเคอยู่ อร่อยด้วยแล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะเขามีหงเครื่อง อะไรเนี่ยแป๊บเดียวยังหมดแล้วอะถ้าพวกเนี่ยกินคนเดียวนะโอ้โห
กินอย่างเดียว
อืม เลี้ยงจริงก็อร่อยดี ให้ไปหน่อย
เอา อ่ะน้อง ข้ามปิดคลิป
ให้ไปหน่อย ไปหน่อยชอบไส้กรอก
แซ่บๆพี่น้อง โอ้ย
จับ ไปหน่อยเอาน้ำพวกนี้ก่อน อ้าย
มา
เสร็จเรียบร้อยมื้อนี้ของพวกเรา ง่ายๆสไตล์พวกเหนียวปะหน่อย
ว้าย สมกับ อยากพี่น้อง
<laughs> กินได้ทุกวัน
ดีมาท่านสั่นพวกนี้กินผู้เดียวเบิด
ไม่ เมื่อวานเหรอ
นี่แล้ว อ่ะ
โอ้โห
เอาสำสำหรับคลิปนี้ค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โป้งหนิงป้าหน่อยกับ ช่อง YouTube กะโป้งหนิง Channel สำหรับคลิปนี้ เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจุงก้าค่ะ
บ๊ายบายไปก่อนให้โป้งหนิงเก็บป้าหน่อยไปแล้ว
สร้างว่า